สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็ อากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดู หญ้าแห้วหมูกับทุเรียนนะครับ การเลี้ยงหญ้าแห้วหมูกับทุเรียนที่บริเวณใต้ทรงพุ่มทุเรียนเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อรากทุเรียนหรือเปล่านะครับ จะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทุเรียนที่สวนผมนี่ก็ ส่วนมากที่บริเวณโคกเนี่ย จะมีหญ้าแห้วหมูเยอะมากนะครับ <laughs> เยอะมากเลย วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับเพื่อนๆนี่นะ มีเมฆมีอะไรมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศครึ้มๆนะครับ ก็เลยมาถอนหญ้าแห้วหมูออกนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของหญ้าแห้วหมูกับโคกทุเรียนนะครับ ก็เป็นทุเรียนต้นนี้แหละนะครับ ต้นโตๆนี่แหละนะครับต้นที่ผมตัด ก็คือมี ด้วงหนวดยาวมากัดตรงนั้นนะครับ วันนั้นนะครับลงที่ผมทำคลิปไป วันนี้ก็เป็นทรงพุ่มที่กว้างขึ้นแล้วครับเพื่อนๆใหญ่ขึ้นเลยนะครับ หญ้าแห้วหมูนะครับ ที่บริเวณใต้ทรงพุ่มเนี่ยเยอะมากผมได้ถอนออกไปนะครับนี่ถอนออกไปเป็นกองแล้วนะครับนี่ เพื่อนๆดูเนี่ยใบทุเรียนเนี่ยมันก็โตดีนะครับ เป็นใบที่โตนะครับนี่ ใบใหญ่เลยนะครับนี่ยาวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ยาวมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มผมว่าจะมาตัดออกบ้างนะครับเนี่ยกิ่งเล็กๆอยู่ที่อยู่ข้างในที่มันบังเนี่ย ที่มัน อยู่ข้างเนี่ยอยู่ใน ที่ว่า มันทึบนะครับ ยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่าอากาศครึ้มผมก็เลยไม่ตัด วันนี้ก็มาดูหญ้าแห้วหมูเนี่ยเพื่อนๆนี่นะ มันเนี่ยกอง เนี่ยครับผมถอน รอบๆต้นก็มีนะครับถอนทิ้งออกไป นี่ครับที่มันเป็นดอกแล้วนะครับผมจะถอนนะครับเนี่ย ที่มันขึ้นนะครับ เนี่ยถอนแบบนี้นะครับเพื่อนๆถอนเลยนะครับ ก็ดึงมานะครับดึงมาเลยนะครับ เนี่ย มันจะมีขาดบ้างนะครับมันจะมีขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะครับเดี๋ยวลากขึ้นมาด้วย มีรากขึ้นมาบ้างหรือว่าขาดเนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็ถอนออกนะครับ ถอนออกก่อนที่ ผมจะตัดหญ้านะครับที่มันเป็นดอกนะครับนี่ เนี่ยหนานะครับ เนี่ย ถามว่ามีผลกระทบต่อ รากทุเรียนไหมนะครับ ที่ผมปลูกมาเนี่ยมันก็หญ้าแห้วหมูขึ้นทั้งนั้นนะครับ <laughs> ตอนเล็กๆเราก็ถอนออกบ้างนะครับถอนออกให้มันมีแดดส่องอย่างนี้นะครับแดดส่องพอแดดส่องแล้ว ผมคิดว่ารากทุเรียนเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ พอถอนออกแล้วผมก็จะตัดนะครับนี่ นะครับ เนี่ยถอนออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ถอนออกหมดบ้างไม่หมดบ้างนะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ มันดูแล ไม่ไหวนะครับเพื่อนหญ้าแห้วหมูเนี่ย ก็ไม่ได้ ฉีดหญ้านะครับ ผมไม่ได้ฉีดหญ้าเลย ใช้มือนะครับ ใช้มือถอนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เนี่ย พอถอนแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการตัดนะครับ ตัดเอานะครับ ทุเรียนก็ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับหญ้าแห้วหมูเนี่ยมันก็งามดีนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องนำเครื่องมาตัดนะครับ ตัดให้เตียนนะครับ ตัดให้เตียนเลยก็คือ วางใบมีดนะครับ ผมจะวางใบมีดอย่างนี้ เตียนเลยครับช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย แต่โคกเขาเนี่ยมันจะเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะดูความชุ่มนะครับ นี่ครับ ถอนง่ายมากนะครับ เพราะว่าดินเนี่ยปกติมันจะแข็งนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกด้วย แต่ว่าโคกนี้ก็คือว่า ถึงหญ้าจะหนานะครับมันถอนง่ายเลยนะครับเพื่อนถอนง่าย แสดงว่าดินเนี่ย มันไม่แน่นนะครับเพื่อนดินไม่แน่นมันถึงได้โตนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ เนี่ย ใหญ่กว่า ขวดโค้กลิตรนะครับเพื่อนนะโค้กลิตรเนี่ยใหญ่กว่าแล้วนะครับนี่ครับโตมากนะครับนี่ เนี่ย แต่ก่อนผมทำคลิปนี่ อันนี้ไม่หุ้มนะครับเนี่ยขนาดมือผมเนี่ยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่นะ ต้นโตเลยนะครับ ทุเรียนยังไม่ถึง2 ปีนะครับเพื่อนๆนี่นะต้นนี้ ยังไม่ถึง2 ปีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้มาดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับหญ้าแห้วหมูนะครับ กับทุเรียน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ